มาเหรียญครุฑดีกว่า เหรียญครุฑอะรับซื้อแน่นอนนะคะ ครุฑครุฑรับซื้อทุกครุฑ อันนี้จะเป็นครุฑเฉียงค่ะ ครุฑเฉียงปีสองสองกับสองศูนย์อันนี้เหรียญชำรุดนะคะ ไม่มีราคานะคะ เหรียญนี้ถ้าแบบนี้นะคะไม่ต้องส่งมาไม่ไม่ต้องส่งมานะคะ ไม่มีราคาค่ะ ไม่รับซื้อนะคะ เหรียญนี้ค่ะ ขายไม่ได้นะคะ จะให้แลกหน้าเหรียญห้าบาท คือเอาไปคืนกรมนะคะ ได้ห้าบาท ส่วนเหรียญนี้รับซื้อสิบสองบาทค่ะ เหรียญละสิบสองบาท ค่ะเหรียญนี้คืนกรมเท่านั้นค่ะ เหรียญครุฑรับซื้อทุกครุฑนะคะ ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ครุฑเฉียงรับซื้อสิบสองบาท ครุฑเฉียงจะมีสองพศนะคะสองสองและสองศูนย์จะรับเท่ากัน เหรียญละ สิบสองบาท ครุฑตรงค่ะ ครุฑตรงสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทนะคะ ครุฑเก้าเหลี่ยม รับซื้อเหรียญละสามสิบบาท แต่ต้องแท้นะคะ ไม่แท้ไม่รับ เหรียญครุฑสิบบาทสองสี รับซื้อเหรียญละ แปดสิบบาทค่ะ ชัดเจนนะคะ บอกครบทุกรายการว่ารับอะไรเท่าไหร่ค่ะน่าจะบอกรายละเอียดทั้งหมด โอเค ตามนี้นะคะ เอามาดูอันอื่นกันต่อ อันนี้ยี่สิบบาทเท่ากัน เนี่ยค่ะ เหรียญนี้นะคะ ที่ป้านารับซื้อยี่สิบบาท เนี่ย อันนี้แปดสิบสี่เพชร อ่า อันนี้หกสิบพัดอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อย่างเงี้ยใช่ เหรียญละยี่สิบบาท